เวลาเราเราเราทำโจทย์ปัญหาทั่วๆไปรวมทั้งโจทย์ PAT หนึ่งเองเนี่ยนะครับ โจทย์ integrate ที่ที่ที่ไม่เกี่ยวกับพื้นที่เนี่ยนะครับ มักจะไม่เห็นเครื่องหมาย integrate เขาก็ไม่ถามตรงๆแล้วครับว่า integrate ห้า x กำลังสองบวกสี่ dx เนี่ยได้เท่าไหร่เขาไม่ค่อยมีถามอย่างนี้นะครับ แต่ว่ามันจะไปโยงกับเรื่องอนุพันธ์หรือเรื่อง diff นะครับ ก็คือโจทย์เนี่ยจะให้ฟังก์ชันที่ diff แล้วมาครับ แล้วก็ถามว่าก่อน diff คืออะไรอ่ะอย่างในตัวอย่างเนี่ยเขาถามเขาบอกว่า fx เนี่ยมีอนุพันธ์เป็นตัวนี้นะครับ เป็นตัวนี้นะครับ ก็คือพูดง่ายๆก็คือ diff เสร็จแล้วเนี่ย fx ตัวเนี้ยนะครับ diff เสร็จแล้วทำการ diff เสร็จแล้วจะได้ สาม x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้านะครับ แล้วแล้วโจทย์ก็บอกมาด้วยว่า เอฟ หนึ่ง ได้ศูนย์จากนั้นก็ถามว่า f ลบหนึ่งได้เท่าไหร่ กระบวนการคิดโจทย์แบบนี้นะครับ ค่อนข้างตรงไปตรงมาเลยครับ ก็คือว่าโจทย์บอกสิ่งที่ diff มาแล้ว สิ่งที่เราต้องทำก็คือ integrate มันกลับไปเป็น fx ครับ integrate มันกลับไป เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า fx ที่เราอยากได้นะครับ มันก็คือ integrate ของตัวที่ถูก diff มาแล้วนะครับ ก็คือ สาม x กำลังสองลบ สี่ x บวกห้านะครับ dx นะครับ integrate ตัวนี้ไปเลยก็จะได้เป็น สาม x กำลังสามส่วนสามนะครับ ตามมาด้วยลบสี่ลบสี่ x กำลังสองส่วนสองนะครับ แล้วก็บวกด้วย ห้า x แล้วก็อย่าลืมบวก c ด้วยนะครับเอาละครับ เราติดปัญหานิดหนึ่งครับ ตรงนี้ว่ามันมี c เพิ่มเข้ามานะครับ แต่ก่อนอื่นเดี๋ยวพี่ขอจัดรูปให้มันง่ายก่อนนะครับ สาม x กำลังสามส่วนสามตัวนี้ตัดสามได้ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ขออนุญาตลบตรงนี้เลยนะ เพื่อพื้นที่ที่เยอะหน่อยก็เป็น x กำลังสามนะครับ แล้วก็สี่กับสองตรงนี้ก็ตัดได้นิดหน่อยเหลือสองด้านบนนะครับ ก็เขียนเป็น สอง x กำลังสองก็แล้วกันนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะได้อ่า x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองบวก ห้า x บวก c นั่นเองนะครับ c เนี่ยเป็นค่าคงตัวที่เรายังไม่ทราบ เราก็เลยต้องหาวิธีหาค่า c ออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ซึ่งเวลาหาค่า c เนี่ยโจทย์ก็ต้องบอกเงื่อนไขมาอันหนึ่งนะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ยมันเป็นสมการของ fx นะครับ โจทย์ก็ต้องบอกว่า f อะไรได้อะไรอีกสักอย่างหนึ่งอย่างในที่นี้บอกว่า เอฟ หนึ่ง ได้ศูนย์นั่นหมายความว่าถ้าเราแทน x ด้วยหนึ่งในในฟังใน fx ในสมการนี้นะครับ แทน x ด้วยหนึ่งปั๊บเราเราจะต้องจับเท่ากับศูนย์ได้ เพราะว่าเขาบอกมาว่า เอฟ หนึ่ง ได้ศูนย์นะครับ แล้วเราก็ใช้เงื่อนไขสีม่วงนะครับคำนวณหาค่า c ได้แล้วนะครับ ก็พี่ก็เริ่มลงมือทำเลยนะครับ ก็คือเวลาเขียน เอฟ หนึ่ง เท่ากับศูนย์เนี่ยให้เขียนศูนย์เท่ากับ เอฟ หนึ่ง นะครับอ่าศูนย์เท่ากับ เอฟ หนึ่ง จากนั้นก็คำนวณ เอฟ หนึ่ง นะครับ โดยการแทนหนึ่งเข้าไปในโซนด้านขวาตรงนี้นะครับ ซึ่งพี่ก็ขออนุญาตลบตรงนี้เลยนะ แทนหนึ่งเข้าไปเลยนะครับ ก็เขียนนิดนึงแล้วกันหนึ่งกำลังสามลบด้วยสองคูณหนึ่งกำลังสองบวกด้วยห้าคูณหนึ่งแล้วก็บวก c c เป็นค่าคงตัว ซึ่งเรากำลังจะหานะครับ ก็คิดเลขแล้วจะได้อะไรเอ่ย ตรงนี้ได้หนึ่งลบด้วยสองบวกด้วยห้าแล้วก็บวก c มีค่าเท่ากับศูนย์ย้ายไปย้ายมาปั๊บก็จะคำนวณได้ว่ามีค่า c เป็น ลบสี่นั่นเองนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราทราบแล้วว่าได้ c เป็นลบสี่นะครับ ขออนุญาตลบด้านบนแล้วนะครับ ตอนนี้เราตามทันแล้วนะ สรุปนิดนึงนะครับ ณ ตอนนี้เราทราบแล้วว่า f(x) เนี่ยนะครับ ก็คือฟังก์ชันในกรอบสีม่วงนะครับ มีค่าเป็น x กำลังสามลบ สอง x กำลังสองตามมาด้วยบวก ห้า x แล้วก็บวก c แต่เรารู้แล้วว่า c เป็นลบสี่เราก็แทนค่าด้วยลบสี่เข้าไปได้เลยนะครับ อ่า ถึงตอนนี้ละ เรียบร้อยละ ขอลบตรงนี้นะครับ จากนั้นครับ ที่เหลือง่ายแล้วครับ เราได้ f(x มาแล้วนะครับ ขั้นต่อไปก็คือโจทย์ถามว่า f ลบหนึ่งได้เท่าไหร่ เราก็แค่แทนค่าลบหนึ่งเข้าไปที่ x นั่นเองนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น f ลบหนึ่งเท่ากับลบหนึ่งกำลังสาม สามอ่าลบด้วยสองคูณด้วยลบหนึ่งกำลังสองบวกด้วยห้าคูณด้วยลบหนึ่งแล้วก็ลบด้วยสี่ธรรมดา อันนี้ลอกมานะครับ จากนั้นคำนวณนะครับ ก็จะได้เป็นลบหนึ่งกำลังสามได้ลบหนึ่งนะครับ ตามมาด้วยลบหนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณกับลบสองก็ได้ลบสองนะครับ ตรงนี้ก็เป็นลบห้าแล้วก็ตามมาด้วยลบสี่ครับ จากนั้นก็คำนวณนิดเดียวครับ รวมกันกลายเป็นลบสิบสองข้อนี้ก็เลยตอบว่าลบสิบสองนะครับ เรามาดูโจทย์ปัญหาอีกสักข้อหนึ่งครับ ก่อนที่จะไปดูโจทย์แผ่นหนึ่ง ข้อนี้นะครับ โจทย์บอกว่าเส้นโค้ง y เท่ากับ f(x เนี่ยผ่านจุด เก้าสาม แล้วก็มีความชันที่จุด ab ใดๆเป็น สอง a ลบด้วย square root a นะครับ แล้วก็ถามว่า เอฟ ศูนย์ได้เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้นะครับ หลายคนก็เอ๊ะงงๆว่ามันเป็นโจทย์อินทิเกรตยังไงนะครับ ตรงนี้เองครับ ตรงที่โจทย์บอกว่าความชันที่จุดใดๆเท่านะครับ ความชันที่จุดใดๆของ A ของความชันที่จุด เอ บี ใดๆเป็น สอง เอ ลบด้วย square root a นะครับ ความหมายของตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ มันคืออะไรฮะ มันคือ f prime a ซึ่งเป็นความชันณจุด a เนี่ยนะครับ ณจุด x เท่ากับ a นะครับ มีค่าเท่ากับ สอง เอ ลบ square root a นั่นเองนะครับ หรือถ้าเราเปลี่ยนกลับเป็นตัวแปร x มันก็คือ f prime x เนี่ยนะครับ โจทย์ได้บอกมาแล้วครับว่ามันคือ สอง x ลบ square root x นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยโจทย์ได้บอก f prime x มาแล้ว เราสามารถที่จะอินทิเกรตมันกลับไปเป็น f(x ได้นะครับ แต่มันอาจจะติดค่าคงตัวบวก c นิดหน่อยแค่นั้นเองนะครับ แล้วจากนั้นเราก็จะใช้จุด เก้าสาม เนี่ยแหละครับ ที่มันผ่านนะครับ ก็คือแทน x ด้วย เก้า ต้องได้ สาม เนี่ยนะครับ เพื่อหาค่า c ที่ติดจากค่าติดจากการอินทิเกรตนั่นเองนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราทราบแผนแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นขั้นแรกครับเราทราบแล้วว่า f prime x เดี๋ยวขอโน้ตนิดนึงนะโน้ตตรงนี้อีกทีหนึ่ง f prime x เนี่ยนะครับ มันต้องเท่ากับ สอง x แล้วก็ลบด้วย square root x พี่เขียนเป็น x กำลังหนึ่งส่วนสองเลยเนาะ ให้พร้อมสำหรับการอินทิเกรตแล้วพี่ก็ลบตรงนี้ออกนะครับ จากนั้นครับ เราก็อินทิเกรตเจ้าตัวนี้นะครับ ก็คือเราจะทราบว่า f(x เนี่ยนะครับ ก็คืออินทิเกรตของเจ้า f prime x นั่นเองนะครับ dx นะครับ พี่ก็แทนค่า f prime x ลงไปเลยแล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะได้เป็น สอง x ลบด้วย x กำลังหนึ่งส่วนสอ แล้วก็ dx นะครับ อินทิเกรตแล้วจะได้เท่าไหร่ฮะก็ สอง x กำลังสองส่วนสองตามมาด้วยลบด้วย x กำลังสามส่วนสองส่วนด้วยสามส่วนสอง แล้วก็อย่าลืมบวกสี่นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยสามารถไอ้เจ้าสาม x กำลังสามส่วนสองส่วนด้วยสามส่วนสองนะครับจัดรูปได้เป็น สองส่วนสามรากที่สองของ x กำลังสามแล้วก็บวกสี่นั่นเองนะครับ เอาละครับก็ได้ตามนี้แล้วก็ ข้างหน้าสองตัดกันได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็ขอเขียนใหม่เลยแล้วกันนะครับ เขียนเป็น x กำลังสองไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็จะได้ fx แล้วนะครับแต่เรายังไม่ทราบว่า c คืออะไร ยังติดตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะเอาเงื่อนไข ที่โจทย์ให้มาเนี่ยนะครับที่บอกว่าผ่านจุด เก้าสามนะครับเวลาเขาบอกว่า y เท่ากับ fx ผ่านจุดเก้าสามนี่มันหมายความว่าไงฮะ มันหมายความว่าตอนที่ x เท่ากับเก้าเนี่ยนะครับจะได้ y เท่ากับสาม หรือพูดง่ายๆก็คือ f ของเก้าเนี่ย มีค่าเท่ากับสามนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเอาเงื่อนไขตรงนี้ครับมาช่วยหาค่า c ได้นะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็จะเขียนแบบสามเท่ากับ เอฟ เก้า แล้วกันนะครับเราจะได้เห็นชัดๆนะ แล้วก็ทางซ้ายก็เป็นสามนะครับ เอฟ เก้า ก็แทนค่า x ด้วยเก้าเข้าไปในสมการในกรอบนะครับ ที่ x นะครับก็จะได้เป็นเก้ากำลังสอง ลบด้วยสองส่วนสาม อ่ะเลขสาม รากที่สองของเก้ายกกำลังสามแล้วก็บวก c นะครับ แล้วก็แก้สมการเนี่ยครับหาค่า c นะครับอ่ะพี่จะทำไวๆนะครับทางซ้ายยังคงเป็นสามเหมือนเดิมนะครับเก้ากำลังสองได้แปดสิบเอ็ดนะครับข้างนอกเป็นสองส่วนสามเหมือนเดิม ในรากที่สองตัวนี้เนี่ยสามารถเปลี่ยนเป็นสามกำลังสองทั้งหมดกำลังสามได้ถูกไหม นะครับเก้าก็คือสามกำลังสองนะครับจากนั้นมันเป็นกำลังซ้อนกันนะครับก็เอาไอ้เจ้าสองกับสามตัวนี้คูณกันได้หกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นพี่ก็เขียนใหม่เป็น รากที่สองของ x กำลังหกเออไม่ใช่ x ครับรากที่สองของสามกำลังหก อ่าอย่างนี้นะครับ ถอดรากที่สองแล้วก็จะได้สามกำลังสามนั่นเองนะครับ ก็คูณด้วยสามกำลังสามนะครับซึ่งจะตัดกับสามด้านล่างไปตัวหนึ่งก็จะเหลือ สามกำลังสองนะครับพี่ก็ขอลบตรงนี้คูณด้วยสามกำลังสองนั่นเองนะครับสองคูณด้วยสามกำลังสอง สองคูณเก้า เก้า สอง สิบแปดนะครับเพราะฉะนั้นก็ ลบด้วยสิบแปดพี่แก้เยอะนิดนึงนะแล้วก็บวกสี่ อ่าก็ได้ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็คิดเลขนิดเดียวเองนะครับย้ายไปย้ายมาปั๊บก็จะพบว่าได้ c มีค่าเท่ากับลบหกสิบนั่นเองนะครับ จากนั้นเราก็ได้ข้อสรุปแล้วนะครับว่า fx ตัวจริงนะครับเมื่อกี้เราได้ตัวปลอม <laughs> ไม่ใช่ตัวปลอมหรอกแต่เป็นตัวที่ยังไม่ไม่ทราบว่า c คืออะไรนะครับ เราก็ตอนนี้เราทราบแล้วว่า c คือลบหกสิบนะเพราะฉะนั้นเราก็เปลี่ยน c ตัวนี้เป็นลบหกสิบได้เลยนะครับ ก็พี่โกงอะไรโกงเลยดีกว่าโกง เปลี่ยน c ตัวนี้เป็น ลบหกสิบอ่าเราก็ได้ fx ตัวจริงแล้วเห็นไหมตัวที่อยู่ในกรอบตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือ fx ของเราแล้วนะครับ โจทย์ถาม เอฟ ศูนย์ ครับ โจทย์ถาม เอฟ ศูนย์ เราก็คำนวณ เอฟ ศูนย์ โดยการแทนค่า x ด้วย ศูนย์ เข้าไปนะครับ ก็เป็น ศูนย์กำลังสองนะครับ ลบด้วยสองส่วนสามรากที่สองของ ศูนย์กำลังสามแล้วก็ลบหกสิบเห็นไหมครับ ซึ่งมันก็ศูนย์ซะส่วนใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ศูนย์ตัวนี้ก็ศูนย์นะครับ เหลือแค่ลบหกสิบอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า เอฟ ศูนย์ ที่โจทย์ถามหาเนี่ยนะครับ มีค่าเป็นลบหกสิบนั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่าง PAT หนึ่งกันนิดนึงครับ ตัวอย่างข้อสอบ PAT หนึ่งนะครับ อันนี้พี่ตัดบางส่วนมานะครับ โจทย์เนี่ยบอกว่าให้ f เป็นฟังก์ชันที่มีอนุพันธ์ทุกอันดับ พูดง่ายก็คือ diff ได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ แล้วก็บอกว่า f double prime เนี่ยเท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสองนะครับ ก็คือถูก diff มาสองครั้งแล้วก็ได้ สาม เอ็กซ์ บวกสอง แล้วก็บอกมาว่า f prime สอง เท่ากับ สิบเอ็ดส่วนสองนะครับ โจทย์เนี่ยถามหาสมการเส้นตรงตั้งฉากกับเส้นสัมผัส blah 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 ยาวไปเลยนะครับ แต่สิ่งแรกที่เรา <laughs> เราไม่อ่านละ แต่เราพอรู้ละต้องการสมการเส้นสัมผัสนะครับ ที่จุดหนึ่งสี่นั่นเองนะครับ สิ่งแรกที่เราทำก็คือ integrate มันก่อนเลยนะครับ เพราะว่าโจทย์ให้มาแล้วครับว่า f double prime เนี่ยนะครับ f double prime x เนี่ยนะครับ เท่ากับ สาม เอ็กซ์ บวกสองนะครับ ถ้าเรา integrate มันกลับมานะครับ integrate มันกลับมาปั๊บ เราจะได้ fx ถูกไหมครับ อ่า เราจะได้ fx แล้วก็จะติดค่าคงตัว c ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้พอเราได้ได้ fx โทษครับ ไม่ใช่ได้ fx ได้ f prime x นะครับ แล้วก็จะติดค่าคงตัว c ตัวหนึ่ง จากนั้นเราก็จะใช้เงื่อนไข เดี๋ยวพี่ขอใช้เปลี่ยนเป็นสีม่วงนะครับ ใช้เงื่อนไข f prime สอง เท่ากับ สิบเอ็ดส่วนสองเนี่ยแหละครับ หาค่าคงตัว c ที่ติดตรงนี้นะครับ ออกมานะครับ พอเราได้ค่าคงตัว c ปั๊บ เราก็จะรู้ว่า f prime x เนี่ยได้เท่าไหร่ พอเรารู้ว่า f prime x จริงๆ ได้เท่าไหร่เนี่ย เราก็จะสามารถที่จะหาความชันณจุดหนึ่งสี่ได้แล้วนะครับ เพื่อที่จะเอาไปทำอะไรฮะ เพื่อที่เอาไปสร้างสมการเส้นตรงอะไรก็ตามที่เขาอยากได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะเริ่มต้นจาก step หนึ่งก่อนนะครับ step หนึ่งก่อน step แรกของเรา สิ่งที่เราทำก็คือสิ่งที่เราจะทำก็คือ step หนึ่งหา f prime x นะครับเอาละครับ เราจะหา f prime x นะครับ โดยการ integrate f double prime x นะครับ หรือ f prime prime x นะครับ อ่านแล้วตลกยังเลย f prime x นะครับ จะมีค่าเท่ากับ integrate ของ f double prime x นะครับ ของ dx อ่า เทียบกับตัวแปร x นะครับ แล้วเราก็แทนค่า f double prime x ที่โจทย์ให้มาก็คือเจ้า สาม เอ็กซ์ บวกสอง ลงไปนะครับ ก็อันนี้ก็โกงเลยแล้วกันนะครับ สาม เอ็กซ์ บวกสอง dx นะครับ อ่า integrate ได้เท่าไหร่ฮะ integrate สาม เอ็กซ์ บวกสอง ก็ทำทีละตัวก็ สาม เอ็กซ์ กำลังสองส่วนสองนะครับ แล้วก็บวกด้วย สอง เอ็กซ์ แล้วก็อย่าลืมติดบวก c ไว้ด้วยนะครับ จากนั้นก็อย่างที่เราว่าไว้เมื่อกี้นะครับ เพื่อที่จะให้หา f prime x ได้เต็มๆ โดยที่ไม่ติดค่า c ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องใช้เงื่อนไข f prime สอง เท่ากับ สิบเอ็ดส่วนสอง นั่นเองนะครับ แต่เราจะทำแบบ professional นิดหนึ่งนะครับ ก็คือเริ่มต้นแบบ สิบเอ็ดส่วนสอง เท่ากับอะไรฮะ f prime สอง ใช่ไหม f prime สอง แทนค่าเข้าไป แทน สอง เข้าไปในสูตร สูตร f prime ตัวนี้ครับ เพราะเราได้ f prime เป็นสูตรมาแล้วนะครับ แทน สอง เข้าไปก็ได้เป็น สามส่วนสอง คูณกับ สองกำลังสองนะครับ บวกด้วย สอง คูณ สอง ตัวนี้ แล้วก็บวก สี่ นะครับ เอาละครับ คราวนี้คิดเลขครับ สอง ตัวนี้ตัดข้าง ตัด สอง ข้างบนตัวหนึ่งเหลือตัวเดียวด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นเขาคูณกันแล้วก็ต้องได้ หก บวกอีก สี่ บวก สี่ มีค่าเท่ากับ สิบเอ็ดส่วนสอง นะครับ เครื่องหมายเท่ากับยาวมาถึงนี่เลยแล้วกันนะ สิบเอ็ดส่วนสอง อ่า คราวนี้ก็แค่แก้หาค่า c โดยการย้าย หกบวกสี่ ได้ สิบ ย้ายไปทางซ้าย มันก็จะสามารถที่จะคำนวณค่า c ได้แล้วนะครับ ซึ่งจะได้ c เป็นลบเก้าส่วนสอง นั่นเองนะครับ เอาละครับ step หนึ่งเสร็จแล้วครับ หา f prime x ได้แล้วนะครับ พอเราได้ c เป็นลบเก้าส่วนสองปั๊บ เราก็แค่เปลี่ยนเจ้า c ตัวนี้นะครับ เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ไปเป็นลบเก้าส่วนสองปั๊บ เราก็จะได้ค่า เราจะได้ f prime x มาแล้วนะครับ มาดู step ถัดไปครับ ตอนนี้เราได้ f prime x มาแล้วนะครับ เป็น สามส่วนสอง x กำลังสองบวก สอง x ลบด้วย เก้าส่วนสอง นะครับ เดี๋ยวขอย้อนไปเช็คนิดนึงว่าถูกไหม ถูกต้องนะครับ โอเคครับ step ถัดไปครับ โจทย์มาดูก่อนว่าโจทย์ถามอะไร โจทย์ถามหาสมการเส้นตรงนะครับ อ่า โทษนะครับ มันขยับมาเองครับ โจทย์ถามหาสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเส้นโค้ง y เท่ากับ fx ที่จุดนี้นะครับ มันหมายความว่ายังไง เดี๋ยวเรามาดูหน่อย เอาละครับ สมมุติว่านี่คือโค้งของ y เท่ากับ fx แล้วกันนะครับ เอาละครับ y เท่ากับ fx นะครับ เขาบอกว่าต้องการสมการเส้นตรงที่ตั้งฉากกับเส้นสัมผัสเส้นโค้งที่จุดหนึ่งสี่จุดหนึ่งสี่สมมุติแล้วกันว่าตรงนี้เป็นจุดหนึ่งสี่สมการเส้นสัมผัสนะครับ มันก็คือเส้นที่เส้นตรงที่สัมผัสกราฟนี้ที่จุดนี้พอดีก็คือแตะเบี้ยวนะอย่างนี้นะครับเบี้ยวอีกอ่าประมาณนี้นะครับ ซึ่งด้วยความที่กราฟสีเขียวเนี่ยนะครับ มันเป็น y เท่ากับ fx เป็นกราฟของ y เท่ากับ fx นะครับ จุดหนึ่งสี่เนี่ยนะครับ ตรงจุดหนึ่งสี่นะครับเขาก็จะมีความชัน ซึ่งเรามักจะแทนด้วยตัว m เนี่ยนะครับ เป็น f prime หนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะว่าณจุดนี้เนี่ยมีค่า x เป็นหนึ่งเห็นไหมครับหนึ่ง สี่เนี่ยมีจุดค่ามีค่า x เป็นหนึ่งเพราะฉะนั้นความชันที่จุดนี้ก็ต้องเป็น f prime หนึ่งนั่นเองนะครับ เราก็เลยสามารถที่จะคำนวณความชันของเส้นสัมผัสที่จุดนี้ได้เป็น m เท่ากับ f prime หนึ่ง แทนค่าหนึ่งเข้าไปเลย ก็จะได้เป็น สามส่วนสอง แทนแทนที่ไหนฮะ แทนตรงนี้นะครับ f prime x ที่เราได้จาก step ที่แล้วนะครับ อันนี้เป็น step สองแล้วนะ แต่ไม่ได้เขียนคำว่า step อ่าหนึ่งกำลังสองบวกด้วยสองคูณหนึ่งแล้วก็ลบด้วยเก้าส่วนสองนะครับ ก็คิดเลขออกมาแล้ว ตรงนี้ก็จะได้เป็น ลบหนึ่งครับ อ่า ได้ลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้น จุดนี้มีความความชันของกราฟนะครับ เป็นลบหนึ่งนะครับ พี่ก็ขออนุญาตแก้ตรงนี้เลยนะ อ่าแก้ตรงนี้ slope เป็นลบหนึ่งนะครับ แต่โจทย์เนี่ย เขาไม่ได้ถาม สมการเส้นตรงที่เป็นเส้นสัมผัสครับเจโจทย์เขาถามเส้นตั้งฉากครับ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องตั้งฉากตรงนี้ฮะ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับ เส้นนี้ต่างหากนะครับ เส้นสีแดงต่างหากนะครับ แล้วเส้นสีแดงจะหาได้ยังไงล่ะ อันนี้ต้องใช้ความรู้เรื่องเรขาคณิตวิเคราะห์นิดหนึ่งครับว่า เส้นตรงสองเส้นตั้งฉากกันเมื่อความชันเขาคูณกันได้ ลบหนึ่งนะครับจำได้นะครับ จะตั้งฉากกันเส้นตรงสองเส้นจะตั้งฉากกันความชันต้องคูณกันได้ลบหนึ่งนะครับ ตอนนี้ความชันของเส้นสัมผัสเนี่ยเป็นลบหนึ่ง อะไรล่ะครับ m อะไรอ่ะ m สองนะครับ อะไรไม่รู้นะครับ มาคูณกับลบหนึ่งแล้วได้ <laughs> ได้ลบหนึ่ง อะไรตัวนั้นหรือ m สองหรือ slope ของเส้นตั้งฉากก็ต้องเป็น ตัดตัวนี้ออกปั๊บได้หนึ่งนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้น slope ของเส้นสีแดงหรือเส้นที่โจทย์ถามเนี่ยนะครับ เส้นตั้งฉากนั่นนะครับ มีค่าเป็น ลบหนึ่งอ่ะโทษทีครับ มีค่าเป็นหนึ่งนั่นเองนะครับเอาละครับพอเราทราบว่า slope มีค่าเป็นหนึ่งแล้วเนี่ย ต่อไปครับเราก็อาศัยสมการเส้นตรง สูตรสร้างสมการเส้นตรง y ลบ y หนึ่งเท่ากับ m คูณด้วย x ลบ x หนึ่งนะครับ โดยที่ m ตัวนี้ก็คือ slope m สองของเรานะครับ แล้วก็จุด x หนึ่ง y หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือจุด หนึ่ง สี่ ของเรานั่นเองนะครับ มันก็คือ x หนึ่ง y หนึ่งนะครับ แทนเข้าไปปั๊บเราก็จะได้สมการเส้นสัมผัส ที่อ่าโทษทีเส้นตั้งฉากที่เขาต้องการแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ก็ขอแทนเลยนะ y ลบ y หนึ่ง y หนึ่งก็คือ y หนึ่งก็คือ สี่นะครับ เท่ากับ m สอง m สองก็คือหนึ่งนะครับ แล้วก็ x ลบด้วย x หนึ่งนะครับ x ลบด้วย x หนึ่งก็ลบด้วยหนึ่ง เอาละครับ จากนั้นก็กระจายหนึ่งตัวนี้เข้าไปหรือไม่ต้องทำอะไรก็ได้ปลดทิ้งเลยก็จะได้เป็น x ลบหนึ่งด้านขวานะครับ ด้านซ้ายจะได้เป็น y ลบสี่นะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าน้องไปทำข้อสอบแผ่นหนึ่งนะครับ น้องไม่น่าจะเห็นสมการหน้าตาอย่างนี้ถูกไหม ใน choice เนี่ยนะครับ มักจะเป็นสมการที่จัดอยู่ในรูปทั่วไปแล้วนะครับ สมการรูปทั่วไปก็คือจัดให้ด้านขวาเป็นเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ก็ย้ายทุกอย่างมาทางซ้ายครับ ก็จะได้เป็น y อ่าลบ x นะครับ แล้วก็ลบสี่ย้ายลบหนึ่งมาบวกก็กลายเป็น ลบสามเท่ากับศูนย์นั่นเองนะครับ ข้อนี้ก็เลยได้สมการเส้นตรงตั้งฉาก ที่จุดหนึ่ง สี่เป็น ตัวนี้เลยครับ y ลบ x ลบสามเท่ากับศูนย์ครับ ก็ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ การอินทิเกรตแบบมีขอบเขตนะครับสำหรับการพื้นฐานการอินทิเกรตก็มีเท่านี้ครับ สวัสดีครับ